สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันกับกันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนค่ะก็จะมาพูดถึงนะคะแล้วก็อัปเดตเนาะในโหมดของการเปลี่ยนชื่อนะคะแล้วก็อัปเดตเรื่องราวต่างๆนะคะแต่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะไม่มารีวิวหรือว่าไม่มาพูดถึงผลิตภัณฑ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะตั้งใจจะทำคลิปแยกนะคะในโหมดของการอัปเดตชื่อเปลี่ยนชื่อนะคะหรือว่าอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะคะที่เราเนี่ยได้ทำการซุ่มนะคะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนู่นนี่มานะคะก็จะมาพูดให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันนะคะในคลิปวิดีโอนี้เนาะก็อันดับแรกนะคะเรื่องราวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อช่องนะคะจาก Style ก็ Channel มาเป็น Panita Channel นั่นเองนะคะทุกคนค่ะจะบอกว่าเท้าความก่อนเลยนะคะตัวก้อยเองอะชื่อเดิมไม่ได้ชื่อปานิตานะชื่อเก่าเนี่ยเราก็จะไม่พูดถึงเนาะก็จะเรียกว่าน้องแล้วกันอย่างน้องชื่อเก่าเนี่ยตัวก้อยเองอะก็ใช้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุสามสิบซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้มานั่งคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะชื่อหรือเปล่าเราก็เลยแบบป่วยบ่อยอะไรอย่างงี้นะคะเพราะว่าตั้งแต่เด็กอะแม่ก็บอกก็แบบป่วยบ่อยคือตอนเด็กๆอะชักบ่อยมาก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 เลยนะคะไม่รู้ว่าโตมาเต็มบาทอย่างนี้ได้ยังไงเหมือนกันเนาะเออแต่ก็แบบป่วยหาหมอมาแบบเรื่อยๆเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไม่สบายฉีดยานู่นนี่นั่นแล้วฉีดยาทุกคนค่ะก็คือฉีดตูดอะเออเอาแบบง่ายๆเลยนะคือเราไม่สามารถที่จะกินยาแล้วหายอะเข้าใจปะก็ต้องฉีดยาซึ่งไปหาหมอทีไรก็เจ็บตูดกลับบ้านทุกทีเลยนะคะเนาะซึ่งก็แบบ เป็นมาแบบเรื่อยๆซึ่งตัวเราเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะจนอยู่ดีก็คิดยังไงไม่รู้ทุกคนก็ไปแบบ search Google เฉยเลยว่าเปลี่ยนชื่อตั้งชื่ออะไรอย่างงี้เนาะอยู่ดีมันก็ขึ้นเว็บหนึ่งขึ้นมาแบบสำหรับตั้งชื่อเปลี่ยนชื่ออะไรแบบนี้ใช่ป่ะก็ก็เลยอะลองเอาชื่อเราอะกับนามสกุลเก่าเราอะใส่ไปนะคะแล้วก็เขาก็จะเอาไปบวกลบอิทธิพลดวงดาวนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้อะตัวก็เองก็ไม่ได้ถนัดในเรื่องของศาสตร์นี้เนาะเอาเป็นว่าเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลละกันนะซึ่งก็ออกมาได้เป็นเลขที่ไม่ค่อยดีซึ่งผลคือว่าชื่อนี้พอเอามาบวกกับนามสกุลนี้แล้วก็อาจจะทำให้อมโรคยืดเยื้อแบบมีเป็นโรคยืดเยื้อทุกคนถามไม่ใช่หมายถึงโรคร้ายแรงนะหมายว่าพอเป็นโรคนี้ยังไปทันหาอีกโรคหนึ่งก็มาแล้วเหมือนที่ก็เป็นอยู่ทุกวันนี้คือแบบเป็นกระเพาะอ่ะเดี๋ยวกรดไหลย้อนก็มาตามต่ออีกแล้วนู่นนี่นั่นก็คือแบบเยอะแยะไปหมดจนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะมานั่งแบบป่วยบ่อยแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งมันตรงทุกคนค่ะมันตรงทุกอย่างเลยที่เกิดขึ้นในชีวิตก้อยนะคะในการทำนายชื่อในครั้งนั้นก้อยก็เลยอ่ะตัดสินใจเปลี่ยนคือภายในวันสองวันก็คิดเองอะไรเองหมดทุกอย่างเลยซึ่งมันก็เว็บเดียวกันทุกคนค่ะสามารถตั้งชื่อได้ด้วยก็ก็แบบ ดูจากวันเดือนปีเกิดเลยนะคะเนาะจริงๆแล้วเนี่ยการดูชื่อเก่าเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดซึ่งเวลาเกิดอ่ะเราสามารถหาได้จากใบเกิดนะแต่ต้องตรงนะทุกคนถ้าตรงเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเราเป๊ะๆแต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนกันได้นะคะอาจจะแบบความหมายออกมาตีความมาอาจจะไม่ใช่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูที่ใบเกิดนะคะเวลานาทีให้ตรงซึ่งเขาก็จะประมวลผลลัพธ์ออกมาได้นะคะในความหมายของชื่อนั้นบวกกับนามสกุลนั้นแล้วจะดีหรือไม่ซึ่งผลปรากฏออกมาก็คือว่าไม่ดีก็เลยทำการตั้งใหม่เลยทุกคนค่ะเขาก็จะมีให้เราตั้งอีกก็ก็จิ้มไปเลยว่าวันเสาร์จ้าผู้หญิงนะคะอะไรแบบนี้เนาะ จะตั้งอะไรได้บ้าง ซึ่งการตั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะตั้งอะไรก็ได้ความหมายดีอะตั้งเลยไม่ใช่นะทุกคนจะบอกว่าการตั้งชื่อเนี่ยนะทุกคนต้องดูด้วยนะคะว่ามีตัวอักษรที่เป็นกาลกินีหรือไม่นะคะตัวเองตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนเดียวเว้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะมีคนแบบเป็นแบบก็ค่อนข้างที่จะหลายคนนะที่เปลี่ยนเพราะว่าในตัวโหมดของชื่อมันมีอักษรที่เป็นกาลกินีกับแบบวันเกิดของเราอะไรอย่างนี้เนาะอย่างเช่นจันทร์ถึงเสาร์ถึงอาทิตย์อะไรแบบนี้เนาะตัวเองก็ดูชื่อเก่าเนี่ยถามว่ามีกาลกินีไหมไม่มีนะทุกคนแต่ความหมายพอมาบวกกับนามสกุลแล้วมันไม่ได้ก็ก็รู้สึกว่าเออเออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก็ไปดูนะคะก็ได้เป็นปอป่า ก็เป็นที่มาของคำว่าปานิตานะตอนแรกจะใช้เป็นปานิตานะทุกคนแต่ความหมายออกมาคือแบบไม่ดีไม่ได้พอบวกกับนามสกุลแล้วก็ดูแบบแย่เออไม่ได้ก็โอเคใช้เป็นปานิตาแปลว่ายกย่องสรรเสริญนะคะซึ่งเราก็สามารถใช้ได้แล้วก็พอบวกกับนามสกุลแล้วเฮ้ยดีเพราะตัวเองไม่อยากเปลี่ยนนามสกุลทุกคนค่ะเนาะก็เป็นนามสกุลของพ่อเราเราก็รู้สึกว่าเออพ่อน่ะก็คือเนาะ พ่อก็คือพ่อทุกคนค่ะเราก็ยังอยากจะรักษานามสกุลพ่อไว้นะคะเนาะก็เลยเปลี่ยนแค่ชื่อก็กลายเป็น Panita Channel นั่นเองนะคะเนาะซึ่ง ทุกคนค่ะก็จะบอกว่าในโหมดของชื่อจริงก็ส่วนชื่อจริงชื่อเล่นก็พอชื่อเล่นเลยทุกคนค่ะบันเทิงพอกันคือไม่ดีเหมือนกันนะคะก็ก็เลยเปลี่ยนนะคะเป็นปรางนะคะปานิตานั่นเองนะคะทุกคนค่ะซึ่งจริงๆแล้วอาจจะชื่อว่ามะปรางแต่ก้อยมองว่ามะปรางเนี่ยมันออกแบบแนวแบบผลไม้อะทุกคนแล้วหน้าเรามันก็ไม่ได้คงแบบไม่ได้ให้แนวแบบมะปรางเนาะเออก็เลยเอาเป็นแบบปรางเฉยๆนะคะชื่อก็เลยเป็นกลายเป็นว่าปางปณิตานะคะแล้วก็ต่อด้วยนามสกุลนั่นเองนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ก็เลยเอามาเปลี่ยนนะคะในโหมดของ YouTube เลยกลายเป็น Panita Channel จะใช้ว่าปาง Channel ก็ดูแบบสั้นไปดูแบบไม่มีอะไรก็อ่ะเป็น Panita Channel นะคะรวมถึง IG นะคะแล้วก็ Facebook Page นะคะรวมถึง YouTube นั่นแหละก็กลายเป็น Panita Channel ทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะเนาะซึ่งก็จะเล่าถึงขั้นตอนการไปเปลี่ยนชื่อให้ฟังนะทุกคนคือเราได้ชื่อแล้วใช่ปะเราก็ต้องจดด้วยนะว่าความหมายคืออะไรก็ไปที่อำเภอก่อนแรกอ่ะคือเราดูชื่อใช่ป่ะในเว็บแล้วเราก็เข้าไปดูอีกขั้นตอนนึงคือการที่คนเขาไปเปลี่ยนชื่อเนี่ยเขาใช้เอกสารนู่นนี่นั่นอะไรยังไงบ้างซึ่งตอนแรกก็ก็เข้าใจว่าใช้เพียงแค่บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเฮ้ยมันจริงๆมันแค่นั้นจริงๆแต่ไปที่อำเภออ่ะไปที่อำเภอก็ก็ไปอำเภอเลยไปตอนเช้าเลยซึ่งเฮ้ยมันเพียงแค่เวลาแบบ ห้านาทีสิบนาทีอ่ะก็คือเสร็จเสร็จในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้เสร็จแค่ที่อำเภอนะทุกคนยังต้องไปเทศบาลซึ่งความฮาความพีคมันก็มีอยู่ว่าเทศบาลกับอำเภอคืออยู่กันคนละขั้วโลกเลยทุกคนค่ะก็คือเทศบาลอะไปทางอำเภอไปทางซึ่งเทศบาลอะจะบอกว่าอยู่ไกลมากมากมากซึ่งหมดค่ารถค่อนข้างที่จะหลายบาทมากทุกคนค่ะคือเราก็อารมณ์แบบเออไม่เข้าใจอะว่าคนที่เขาเขียนพันทิปหรือว่ากระทู้รีวิวต่างๆทำไมเขาไม่บอกให้ชัดเจนว่าเฮ้ยจบจากเทศบาลคุณต้องไปเอ่ออำเภอแล้วก็ไปอำเภอเทศบาลกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้นะคะทำไมเขาไม่บอกให้ละเอียดเขาบอกแค่ว่าไปอำเภออย่างเดียวซึ่งเราคิดว่าเอออำเภออย่างเดียวว่าคงไม่ยุ่งยากเลยไม่อะไรเลยซึ่งผลมันพีคมากทุกคนค่ะก็คือจบจากอำเภอปุ๊บเขาบอกว่าไปเทศบาลก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาเปลี่ยนบัตรแล้วแบบ ไปไปเทศบาลก่อนซึ่งไกลมากนั่งรถไปเทศบาลประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะทุกคนอ่ะไปเทศบาลข้อดีก็คือคนไม่ค่อยมีพอเข้าไปทำการเปลี่ยนเราถึงเข้าใจว่าอ๋อมันต้องเปลี่ยนชื่อในทะเบียนบ้านนะคะเนาะเพราะเราเป็นเจ้าบ้านเราก็ต้องไปเปลี่ยนว่าเออจากชื่อเดิมตึ๊ดๆก็กลายเป็นแบบปานิตาอะไรแบบนี้นะคะเนาะก็เปลี่ยนในหลายๆอย่างพอเปลี่ยนเสร็จเทศบาลบอกอ่ะเชิญกลับไปทำบัตรค่ะที่อำเภอก็นั่งรถยาวกลับมาอีกนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นบัตรประชาชนซึ่งขั้นตอนค่อนข้างจะแบบ รวดเร็วนะทุกคนไม่ได้เป็นแบบขั้นตอนที่ยืดเยื้อหรือว่าชักช้าการเปลี่ยนชื่อนะค่อนข้างที่จะรวดเร็วถ้าคนไม่เยอะนะเอออันนี้ต้องพูดด้วยนะคะก็เลยได้บัตรประชาชนใบใหม่มานะคะก็กลายเป็นปานิตานะคะเต็มตัวแล้วนั่นเองนะคะเนาะส่วนในหมวดชื่อเล่นเนี่ยก็เข้าใจในหมวดของคำว่า อาจจะปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะยากนะทุกคนเพราะในหมวดชื่อจริงอะ ไม่ค่อยมีใครซีเรียสถูกปะเพราะว่าเราอาจจะใช้เพียงแค่แบบการไปสถานที่ราชการการเรียนหรือว่าการแบบหาหมอนู่นนั่นก็จะต้องใช้เป็นชื่อจริงใช่ไหมแต่ในหมวดชื่อเล่นอ่ะคืออย่างครอบครัวเราก็เรียกกันเคยปากอยู่แล้วว่าก้อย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 อะไรแบบนี้เนาะหรือแม้กระทั่งตัวก้อยเองก็เรียกก้อยเองแบบชินปากแล้วยังไม่ได้ชินกับคำว่าปรางนะคะแต่จะพยายามทำให้ตัวเองชินเพราะจบจากคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะตัวเองเนี่ยจะแทนตัวเองว่าปรางแล้วนะคะเนาะเพื่อที่จะให้ชินได้เร็วมากยิ่งขึ้นง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ในครอบครัวเนี่ยก็ก็จะไม่ซีเรียสนะคือเขาเคยชินตรงนั้นก็ก็โอเคปล่อยไปนะคะเนาะเพราะว่าเออมันเคยชินอะทุกคนเป็นชื่อที่เราเรียกกันทุกวันเรียกบ่อยเรียกตลอดเวลามันไม่เหมือนชื่อจริงอะชื่อจริงเขาก็จะแบบเรียกเป็นแบบทางการอะไรแบบนี้นะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะเนาะในหมวดของการเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็ถือว่าโอเคจบผ่านไปได้ดีนะคะก็ก็เปลี่ยนมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะทุกคนก็ถือว่าโอเคขึ้นนะคะเนาะแต่ในหมวดของการใช้ชีวิตเนี่ยยังไม่รู้นะทุกคนก็ยังไม่สามารถมาพูดถึงหรือมารีวิวบอกต่อได้ว่าเฮ้ยเปลี่ยนชื่อแล้วฉันว้าวว่าฉันดีอะไรอย่างนี้เนาะก็นั่นแหละก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะคะเนาะจริงๆก็ไม่ได้หวังผลอะไรมากนะก็หวังผลแค่ว่าเฮ้ยให้มันแบบไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรแบบนี้นะคะเนาะก็เน้นในเรื่องของการงานนะคะมีกัลยาณมิตรที่ดีอะไรแบบนี้ต่างๆนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่อง ที่ก้อยอยากจะมาอัปเดตทุกคนค่ะก้อยเป็นคนที่ เอ่อเรียนไม่ได้สูงนะทุกคนแต่ก็ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่มีใครแก่เกินเรียนก็ก็กลับไปเรียนเว้ยก็จะบอกว่าก็ไปเรียนกศนเนาะก็เหมือนกับอยากให้ตัวเองอะ ได้กลับไปมีการศึกษา นะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวก้อยเองอะ เรียนไม่สูงนะทุกคนมันก็เกิดจากปัญหาหลายๆอย่างนะคะที่ตัวก้อยเองอ่ะไม่อยากจะกล่าวถึงไม่อยากจะพูดถึงนะคะแต่แน่นอนเราไม่ได้เละเทะไม่ได้เกเรนะทุกคนแต่เราแค่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะเราก็เลยรู้สึกเอออยากจะตัดยกออกไปมาพูดถึงในมุมของการไปเรียนเรากลับไปเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยชอบอ่ะเออนะคะเนาะก็ไปแอบซุ่มเรียนมาได้หนึ่งเทอมแล้วทุกคนค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบมีการมาอัปเดตหรือว่ามานั่งเมามอยบอกกันเพื่อนๆเนาะเพราะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีที่สุดแค่ตรงไหนนะคะเนาะแต่ผลปรากฏว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวก็ จะพยายามมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ช่องเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในโหมดของ Beauty อย่างเดียวแล้วนะคะ เราก็จะมีในโหมดของการเรียนด้วยนั่นเองนะคะ ก็จะมาอัปเดตหลายๆอย่างเนาะเพื่อให้มันการแบบหลากหลายได้มากยิ่งขึ้นนะคะเนาะในการกลับไปเรียนครั้งนี้เลยเหตุผลหลักๆเนี่ยตัวก็เองอ่ะที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือขายของออนไลน์ออนไลน์ที่มันก็ไม่ได้เชิงว่าจะไปขายตาม Facebook ตามเพจอะไรแบบนี้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะก็ก็ขายตามบ้าน เหมือนกับมีเพื่อนบ้านนะคะ มีคนรู้จักอะไรเงี้ยเราก็ส่งรูปว่าเราขายอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็จะแบบมาซื้ออะไรแบบนี้เนาะซึ่งอีกเหตุผลหลักๆเลยที่ไปเรียนก็คืออยากจะได้วุฒิที่มันสูงขึ้น เพื่อการทำงานในวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยอนาคตเราจะจบอยู่ที่ตรงไหนอยากจะทำงานแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะก็เราอะความฝันมันไม่มีที่สิ้นสุดนะทุกคนจะบอกว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจอะก็ยังมีความฝันอยู่นะคะ ไม่เพียงแค่เด็กที่จะแบบเรียนแล้วเพื่อมีความฝันว่าอยากจะทำงานออฟฟิศอยากจะเป็นแอร์อยากจะเป็นนู่นนี่นั่น ทุกคนก็มองว่ามีความฝันได้หมดนะคะตราบใดที่ยังมีลมหายใจอะทุกวันก็คือเป็นวันที่เรามองว่าเราอยากจะไปถึงความฝันที่เราตั้งไว้ ซึ่งความฝันของเรามันเปลี่ยนไปได้ทุกวันทุกคนค่ะ แต่เป้าหมายก็ยังคือเป็นเหมือนเดิมนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้น ซึ่งก็ก็อยากจะพูดถึงนะคะ ใครหลาย ๆ คนนะคะ หรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มีโอกาสเนาะคืออยากให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะเนาะตัวก็เองอ่ะก็ก็ผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะหลากหลายเช่นกัน ตัวก็เองก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปเรียนจริงๆมันถึงตั้งนานแล้วทุกคนค่ะแต่ตัวก็เองมีครอบครัวเข้าใจปะแต่ทุกวันนี้คือค่อนข้างที่จะแบบโอเคละลูกสาวโตแล้วเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะแบบมีเวลาเป็นของตัวเองมีเลเวลที่เราสามารถที่จะไปแบบเฮ้ยไปเรียนไปนู่นไปนี่ไปนั่นของเราได้แล้วนะคะน้องก็เลยก็อ่ะกลับไปเรียน เราตัวเองอะ แบบอืมอยากเป็นคนมีการศึกษาทุกคนค่ะแล้วก็อยากจะได้วุฒิมาทำงานให้มันแบบดีขึ้นอัปเดตขึ้นเพราะตัวเองมีครอบครัวใช่ป่ะมีลูกเราก็ต้องทำงานเพื่อที่จะแบบหาเงินเนาะแล้วก็มาให้ลูกแบบแบบได้เรียนต่อสูงๆนะคะเนาะเป็นประมาณนั้น ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะในเรื่องของการเรียนซึ่งทุกวันเนี้ยจะต้องบอกว่าโควิดมาเนี่ยเรียนออนไลน์นะทุกคนก็ก็เรียนออนไลน์นะแล้วก็มีงานกลับมาทำที่บ้านด้วยนั่นแต่ก็จะถึงเวลานะคะที่เขาจะเรียนเป็น onsite แล้วนั่นเองนะคะคือการที่ไปเรียนที่กศนแต่ตัวก็เองอาจจะไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศอะไรมาฝากมากมายนะเพราะเนื่องจากว่าอาจจะมีความแบบเกรงใจที่จะไปติดหน้าคนอื่นเขาแบบเขาก็ไม่ได้อยากจะมาออกช่องอะไรกับเรามากมาย เราก็รู้สึกว่าเออเอาจะแบบพอหอมปากหอมคอพอสังเขปก็พอนั่นเองถึงน้องๆนะคะ นักเรียนนักศึกษาหลายๆคนเนาะที่มีโอกาสได้เข้ามาดูนะคะเนาะการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถึงมากๆที่สุดเลยนะคะเนาะเกี่ยวกับในหมวดของความคิดนะคะแล้วก็การทำงานนะคะเนาะแล้วก็การแบบ อนาคตของเราอ่ะการเข้าสังคมต่างๆ มันได้หมดทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจเรียนมากๆเลยนั่นเองนะคะเนาะซึ่งตัวเองต้องยอมรับความเป็นจริงถ้าเอาภาษาชาวบ้านนะคือฉลาดกว่าตอนที่เรียนหนังสืออีกเยอะมากๆเลยนะคะตอนที่เรียนเนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะโง่มากๆเลยนะตัวเองอันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่ด่าตัวเองนะว่าเออจริงๆตอนเรียนอะ ตอนที่เรายังเป็นแบบเด็กอะเราไปเรียนโรงเรียนไม่รู้เรื่องอะเราเรียนยังไงวะเรียนให้แบบเข้าใจในสิ่งที่เขาสอนอะไรแบบนี้แต่พอเราโตขึ้นเรากลับไปนั่งที่โต๊ะสอบไปนั่งที่โต๊ะเรียนทำความเข้าใจเอ้าทำไมเรากลับเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นก็ก็ไม่เข้าใจเหตุผลตรงนั้นเหมือนกันนะคะเนาะแต่ก็นั่นแหละการเรียนเป็นสิ่งที่ดีนะคะทุกคนค่ะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็มาอัปเดตเพื่อได้ฟังกันนะคะพอหอมปากหอมคอนะเดี๋ยวถ้าจะมีอะไรยังไงพิเศษเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตกันแบบเรื่อยๆนะคะเนาะเราก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้บ่อยได้มากยิ่งขึ้นนะคะเนาะถ้าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะหรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันนะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วนะคะชื่อเดียวกับ IG YouTube เลยก็คือ Panita Channel นั่นเองนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย